เราจะมานั่งทั้งเกมกันนะครับในการเล่นดูว่าเราจะสามารถเล่นได้หรือเปล่าไม่มีลุกไม่มีโดดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับนั่งอย่างนี้เลยยิงคนก็ต้องนั่งนะครับมึงจะไปไหน
เออ ผมไปแล้วพี่ตรงนั้นมีคนไงผมก็เลยมาตรงนี้
โอ้ได้กำลังไป <laughs> ไม่นะ ไม่นะ
<laughs> ตามมาไม่ใจ
กำลังไปแล้วเราจะรอดหรอวะคือแบบห้ามลงตรงที่มีคนอะ
รอด มั่นใจพี่เราต้องมั่นใจตัวเอง
ไปก็ต้องไปด้วยกันแป๊กเดี๋ยวมันจะโฟกัสกันยากเราจะนั่งแบบนี้ทั้งเกมเลยทั้งฟาร์มทั้งเข้าวงทั้งอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นการนั่งทั้งหมดเลย
ไปบ้านฟาร์ม
เอ้ยรู้สึกว่าเกมเงียบนะเกมรู้สึกเงียบนะเพราะมันไม่มีเสียงเดิน
ใช่มันมีเสียงเดินไงมัน
<laughs> งั้น ถ้ามันเอ้ยเอาคนเว้ย
ไหนคนอยู่ไหน
คนอยู่ฝั่งไอ้105นู่น challenge เราคือนั่งแล้วก็ต้องได้ที่หนึ่งด้วยนะ
ไม่
มันมาแล้วเฮ้ยแบ็คกูขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้วตัวเดียว
ขึ้นมาพี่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 
ได้ เตรียมนะ
ไม่รู้
เห็นตัวเดียว
เตรียมนะเตรียมนะ
เฮ้ยนี่ มันอยู่ข้างล่าง
สองตัวปะ
ไม่แน่ใจเว้ย
สองตัวพี่สองตัวสองตัว
น่าจะเรียกเพื่อนมา โอเคโดนหนึ่งดาวแบ็คยิง
เอ้
พี่ตั้งก่อนได้ปะ
ย ตายท้อง
โอเคสองศพแรกนะครับที่เรายิงนะถือว่าได้อยู่แต่ผมเกือบตายผมไม่สามารถหนีได้เลยผมต้องยิงมันตรงนั้นเลย มาแบ็คแผนของเราคือห้ามไปที่โล่งเว้ยทั้งนั้นอะ
เอ้ยเราจะขึ้นตรงนี้ได้ปะวะ
<laughs>
<laughs>
เฉียงขึ้นได้เฉียงขึ้นได้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฉียง
แม่งคอนเทนต์ทรมานตัวเอง
โคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปบราซิเลียนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนโจมตีนะแบบที่โล่งนะเราจะไม่ใช้เครื่องอำนวยสะดวกอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะรถหรือว่าสลิงนะเฮ้ยแต่ว่าพี่เดินได้ไวนะพี่นั่งแล้วไปได้ไวนะนี่
การปะทะ เอา
<laughs> ไป
เอา
ได้ไวอยู่นะไปได้ไวเฮ้ยไวอยู่
เฮ้ย
เวลาลงเขาเราไวอยู่ฮะ
วิ่งเลย อ่ะวิ่งเลยไปกันนะ
<laughs> อุ้ยแป๊กมีคนหลังคามีคนอยู่หลังคา
เฮ้ย
เราต้องเข้าเราต้องติดหินก่อนก็ค่อยเปิด
เดินข้าง ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายพี่ไปซ้ายไปซ้ายดีกว่าไปซ้ายดีกว่าพี่ซ้ายดีกว่า
ได้ <laughs> ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย เราจะต้องหลบก่อนนะครับเราไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้นะ
หาบ้านอ่ะพี่ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
โดยคอมโดโดยคอมโด
เข้า เดี๋ยวคอมมานโดเดี๋ยวคอมมานโดไง
บางกรคอมโด
มันคุณนะ เหมือนตัวหน้าบ้านเลย
ไอวอลคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าไอวอลน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้นะถ้ามีโอกาสเก็บไอวอลได้เราต้องเก็บเยอะๆไว้ก่อนนะครับ พี่มาแล้วแบ็คพี่มาแล้ว ไหวปะ
เดี๋ยว
ไหวอยู่นะ
มันคือเสียงอะไรวะเมื่อกี้
<laughs> กูไม่รีบไม่ได้เว้ยมึงเห็นอะไรปะ ถ้าไม่รีบคือเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับโดยการย่องขึ้นไปเลยนะดูว่าแบบเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าข้างบนเพราะว่ามันเป็นการย่องคือไม่ได้ยินเสียงเท้าแน่นอนนะครับอาจจะไม่รู้ตัวได้เราอาจจะฆ่าเขาแบบแนบเนียนก็ได้นะ
เฮ้ย
ทางนู้นทางนู้นแบ็ค red zone red zone
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้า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 น
red zone red zone เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ทัน
เออทัน
เหมือนเขายิงกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ210นะ หรือมันหนีไปแล้ววะระหว่างเราที่เรามาเฮ้ยยังอยู่
บนบ้านพี่บนบ้านบนบ้านบนบ้านมันยิงกันอยู่ยิงกันอยู่
ได้เราย่องขึ้นไปได้เราย่องขึ้นไปได้
เฮ้ยมันเอาลงมาแล้วพี่ลงมาแล้วลงมาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นมันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่ รอดูวงได้โอเคโอเค
รอ
โอเคโอเคโอเคได้
โอเค เฮ้ยเข้าวงได้แล้ว
เฮ้ยเหลือ11คนนะครับตอนนี้เหลือ11คนนะ เรามีโอกาสที่จะได้ที่1เว้ย
เอาชิบหายแล้วโดนพี่โดน
ได้ โดดอ้าวโดด
เออไม่มีไม่มีพี่ไม่มีไม่มีไม่มี
มีคนไม่มีคนมีไกลๆมีไกล
เฮ้ยข้างหลัง
เอาแล้ว
เราต้องรีบไปเราต้องรีบไปเราต้องรีบไป
ข้างหลัง รีบไปก่อนที่มันจะมา
รีบรีบแล้วพี่
รีบแล้ว รีบแล้วเว้ยมีข้างหลังตัวหนึ่งนะครับมีข้างหลังตัวหนึ่งนะเราต้องรีบไปก่อนที่เขาจะมา
ได้แค่นี้ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าพี่ SE มันอยู่บ้านอ่ะ มันไม่หมด
ขวาใช่ปะ
ใช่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 120
วิ่งหลบหินก่อน
เฮ้ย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 วิ่ง
<laughs> เหี้ยวิ่งเหี้ยเลยล่ะ
วิ่งวิ่ง